เข้าสู่โลกของรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปี 2026 กับ Toyota Mini Reborn รถยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนเมืองและครอบครัวรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Toyota Mini Reborn ไม่ใช่เพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมการออกแบบและความสะดวกสบายที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้นในตลาดรถยนต์ไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รถรุ่นนี้ได้รับการจับตามองอย่างมากเนื่องจากการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และการโปรโมทภายใต้คอนเซปต์ Reborn of the Future ที่สื่อถึงความเป็นรถแห่งอนาคต Toyota Mini Reborn 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและหรูหราด้วยสีเขียว Forest Green แบบเงามันวาวที่สะท้อนให้เห็นถึงความทันสมัยและความหรูหราทุกมุมมองด้านหน้าของตัวรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถยนต์ SUV รุ่นใหญ่แต่ถูกปรับขนาดให้กระทัดรัดและเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดแบบแมทริกพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติและเพิ่มความดุดันซึ่งทำให้ Toyota Mini Reborn มีบุคลิกที่น่าจับตามองตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของตัวรถแสดงให้เห็นถึงเส้นสายที่ลื่นไหลและคมชัดล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วแบบ 2 โทนถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมือจับประตูซ่อนอยู่อย่างกลมกลืนกับตัวรถและกระจกมองข้างมีฟังก์ชันกล้อง 360 องศา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นเส้นสายบริเวณด้านข้างไม่เพียงแต่ทำให้ดูทันสมัยเท่านั้น แต่ยังช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์และการประหยัดน้ำมันอีกด้วย ด้านหลังของ Toyota Mini Reborn ถูกตกแต่งด้วยไฟท้าย LED แบบ strip ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองด้านดูเหมือนกับรถยนต์ระดับพรีเมียมกันชนหลังถูกออกแบบให้มีความหนาและเสริมความแข็งแรงพร้อมระบบเซ็นเซอร์และกล้องหลังที่คมชัดความลงตัวของการออกแบบด้านหลังทำให้รถรุ่นนี้มีความสมดุลระหว่างความสวยงามและการใช้งานที่แท้จริง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ถูกยกระดับให้ใกล้เคียงกับรถยนต์ระดับ High-end Toyota Mini Reborn มาพร้อมกับห้องโดยสารแบบกว้างขวางเบาะหนังคุณภาพสูงสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีเขียวเข้ากับโทนตัวรถเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องที่สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังอย่างดีพร้อมระบบควบคุมต่างๆที่สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกบนปลายนิ้ว แผงคอนโซลหน้าถูกตกแต่งด้วยจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและ AI Assistant รุ่นใหม่ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่และแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมหรือเพลงที่ชื่นชอบได้แบบอัจฉริยะมาตรวัดดิจิทัลแบบ Full HD 12 นิ้วทำให้ข้อมูลการขับขี่แสดงได้อย่างชัดเจนและทันสมัยระบบเครื่องเสียง Premium Sound System ของ JBL ทำให้ภายในรถเต็มไปด้วยประสบการณ์ดนตรีระดับคอนเสิร์ต นอกจากนี้ Toyota Mini Reborn ยังเน้นความปลอดภัยเป็นหลักโดยติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่รวมระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศาทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกล ทางด้านสมรรถนะ Toyota Mini Reborn 2026 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ขนาด 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 170 แรงม้า ซึ่งเพียงพอต่อการขับขี่ในเมืองและยังให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดอย่างเหลือเชื่อโดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25 กิโลเมตร ลิตรนอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง 80 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายและรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันระบบช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะสมกับถนนไทยทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนขณะขับความเร็วสูง สำหรับราคาเปิดตัวในตลาดไทย Toyota Mini Reborn 2026 คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 ถึง 1,250,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครันรถรุ่นนี้ถูกวางตำแหน่งให้แข่งขันกับ Honda HR-V Nissan Kicks และ Mazda CX-30 แต่สิ่งที่ทำให้ Toyota Mini Reborn แตกต่างคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ด้วยการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ Toyota Mini Reborn 2026 จึงกลายเป็นรถยนต์ที่หลายคนตั้งตารอและคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นรถยอดนิยมในตลาดไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เพียงแต่จะเป็นรถสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่แต่ยังตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถที่หรูหราคล่องตัวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเรียกได้ว่า Toyota Mini Reborn 2026 ไม่ใช่แค่การ reborn ของรถยนต์รุ่นเล็กเท่านั้นแต่เป็นการ reborn ของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในเมืองที่ผสมผสานความหรูหราและความยั่งยืนเข้าไว้อย่างลงตัว Toyota Mini Reborn 2026 ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงรถยนต์ขนาดเล็กสำหรับคนเมืองเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ใหม่ขององค์การเปลี่ยนแปลงด้านนวัตกรรมยานยนต์โตโยต้าต้องการสร้างรถที่ไม่ได้ตอบโจทย์เพียงการเดินทางแต่ยังเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตดิจิทัลของคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งทำให้รถรุ่นนี้มีระบบการเชื่อมต่อและการทำงานที่เกินกว่ารถยนต์ทั่วไป หนึ่งในจุดเด่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ AI Smart Assistant ที่ถูกติดตั้งใน Toyota Mini Reborn 2026 ระบบนี้ไม่ใช่แค่การสั่งงานด้วยเสียงธรรมดา แต่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เช่นเวลาเดินทางประจำวันเพลงที่มักฟังสถานที่ที่ชอบไปบ่อยและรูปแบบการขับขี่ AI จะทำการปรับแสงไฟภายในแนะนำเส้นทางการจราจรที่รวดเร็วที่สุดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์และแม้กระทั่งแนะนำร้านอาหารหรือคาเฟ่ใกล้เคียงได้ตามความชอบของเจ้าของรถ นอกจากนี้ระบบ Infotainment ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สมาร์ทวอช และสมาร์ทโฮมได้เช่นผู้ขับสามารถสั่งให้เครื่องปรับอากาศที่บ้านทำงานก่อนถึงบ้าน 15 นาทีผ่านระบบสั่งงานในรถหรือจะใช้รถเป็นอุปกรณ์ในการควบคุมอุปกรณ์ IoT ภายในบ้านโตโยต้าเน้นการสร้างรถที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมากกว่าแค่ยานพาหนะและนี่คือสิ่งที่ Mini Reborn 2026 ทำได้จริง ในด้านการออกแบบภายนอกโตโยต้าให้ความสำคัญกับแอโรดินามิกและความทันสมัยเส้นสายของตัวถังถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น พร้อมกับกระจกบังลมหน้าแบบพาโนรามิกที่มีการเคลือบกันรังสี UV และ IR ทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกร้อนแม้ในวันที่แดดแรงในเมืองไทย การใช้สี Forest Green Glossy Finish เป็นการสร้างเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และสะท้อนถึงความพรีเมียมที่เหนือกว่าคู่แข่ง การเลือกใช้ไฟหน้า Matrix LED ที่สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัติในแต่ละช่องสัญญาณ ทำให้การขับขี่ตอนกลางคืนปลอดภัยและหรูหราไปพร้อมกัน ส่วนภายในห้องโดยสารนั้น Toyota Mini Reborn 2026 ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้โดยสารไม่ใช่แค่ผู้ขับเท่านั้นเบาะหลังสามารถปรับเอนได้กว้างขึ้น มีช่อง USB-C ชาร์จเร็วพร้อมระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถูกออกแบบให้กว้างขวาง สามารถพับเบาะหลังได้แบบแบนราบ เพื่อรองรับการบรรทุกสัมภาระใหญ่ได้อย่างง่ายดายโตโยต้าวางแนวคิด รถคันเดียวจบทุกการใช้งาน ทั้งการเดินทางในเมืองและการออกทริปกับครอบครัว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบปรับอากาศ Nano X ที่ช่วยกรองอากาศภายในห้องโดยสาร กำจัดเชื้อโรคฝุ่นละออง PM 2.5 และกลิ่นไม่พึงประสงค์ซึ่งถือว่าตอบโจทย์อย่างมากสำหรับเมืองไทยที่มีปัญหามลพิษทางอากาศในหลายพื้นที่ ในด้านการขับขี่ Toyota Mini Reborn 2026 ไม่ได้เน้นเพียงความประหยัดน้ำมัน แต่ยังมอบความเร้าใจในการขับด้วยโหมดการขับที่หลากหลายเช่น Eco Normal Sport และ EV Only สำหรับรุ่น Plug-in Hybrid ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ให้รองรับทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระในเมืองไทย เพิ่มความนุ่มนวลแต่ยังเกาะถนนดีเมื่อขับด้วยความเร็วสูง หากมองในเชิงการตลาด Toyota Mini Reborn ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะตลาดคนรุ่นใหม่อายุ 25-40 ปีที่ต้องการรถคันแรกที่หรูหราและล้ำสมัย ในขณะที่ยังจับต้องได้ในเรื่องราคา การตั้งราคาที่ประมาณ 1.05 ถึง 1.25 ล้านบาททำให้สามารถแข่งขันได้ทั้งกับ Honda HR-V Nissan Kicks และ Mazda CX-30 แต่สิ่งที่ Toyota ใช้เป็นจุดแข็งคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota บวกความล้ำของเทคโนโลยีใหม่ ตลาดในไทยยังมีแนวโน้มเติบโตด้านรถยนต์ไฮบริดและ EV เป็นอย่างมาก ซึ่ง Toyota Mini Reborn 2026 ตอบโจทย์ทั้ง 2 กลุ่มเพราะมีทั้งรุ่นไฮบริดและ Plug-in Hybrid ทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและการใช้งาน อีกทั้งยังเหมาะกับการผลักดันนโยบายด้านพลังงานสะอาดของรัฐบาลไทย ที่ต้องการให้รถยนต์ประหยัดพลังงานเข้ามามีบทบาทมากขึ้น สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ Toyota Mini Reborn 2026 โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยี ความปลอดภัย และความประหยัดในหนึ่งเดียวรถคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งด้านรูปลักษณ์หรือเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้าง Lifestyle Vehicle ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของผู้บริโภคเกี่ยวกับรถยนต์ขนาดเล็กไปอย่างสิ้นเชิง จึงไม่แปลกที่หลายสำนักข่าวรถยนต์ทั่วโลกต่างยกให้ Toyota Mini Reborn 2026 เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่น่าจับตามองที่สุดของปีและคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นรถที่ขายดีในตลาดไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน